ก่อนอื่นต้องสวัสดีทุกคนที่กดเข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ผมมีความตั้งใจนะครับที่อยากจะสร้างคลิปนี้ขึ้นนะครับเพื่อที่จะเป็น คนที่นำเนื้อหาจากการอ่านหนังสือที่ตัวเองชอบมาแลกเปลี่ยนมาเล่าสู่กันฟังนะครับ แล้วก็ใช้พื้นที่แห่งนี้ในการที่จะ เรียนรู้ประสบการณ์ชีวิตและก็เติบโตไปพร้อมกันนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ย ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แจ้งเตือนทิ้งไว้นะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการที่จะสรรหาหนังสือที่มีเนื้อหาดีๆ ที่เราจะได้มาฮีลใจ แล้วก็เติบโตไปพร้อมกันมาเล่าสู่กันฟังนะครับ อย่างเช่นวันนี้เนี่ยคลิปแรกนะครับเป็นหนังสือที่ น่าสนใจนะครับ ก็คือหนังสือเรื่องไร้พรมแดนเล่มนี้นะครับ เขียนโดยคุณเคนวิลเบอร์นะครับ เป็นหนังสือแปลที่มาจากหนังสือที่มีชื่อว่า No Boundary นะครับ ซึ่งเขาได้นำเนื้อหาที่เป็นการผสมผสานแนวทางการพัฒนาตัวเองจากทั้งตะวันตกและตะวันออกเนี่ย มาทำให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้นนะครับ จากที่เราเนี่ยอาจจะแบบ เอ๊ะเราเป็นใครแล้วเราอยู่ตรงไหนของโลกใบนี้หรือจักรวาลแห่งนี้นะครับ ซึ่งคนนี้เนี่ยถือว่าเป็น ปราชญ์เอกของโลกแห่งทฤษฎีบูรณาการเลยนะครับ เขาได้นำแนวคิดต่างๆที่เราอาจจะเข้าถึงยากมาเล่าเป็นภาษาง่ายให้เราได้ฟังกันนะครับ คลิปแรกวันนี้นะครับ ขออนุญาต นำเรื่องราว บทที่ 1 มาอ่านให้ฟังนะครับ ชื่อว่า ฉันคือใครนะครับ ทันใดนั้นโดยไม่มีสัญญาณเตือน โดยไม่สนใจว่าเวลาไหนหรือสถานที่ใด และไม่มีเหตุผลที่แน่ชัด แต่มันสามารถเกิดขึ้นได้ จู่ๆผมก็พบตัวเองถูกห่ออยู่ในหมอกสีเพลิง ชั่วครู่หนึ่ง ผมคิดถึงไฟ มันต้องเป็นไฟไหม้ร้ายแรงอยู่ใกล้ๆ ที่ไหนสักแห่งในเมืองใหญ่นั้น ห้วงขณะต่อมา ผมก็รู้ว่าไฟกองนั้นอยู่ในตัวผมเอง สิ่งที่เกิดขึ้นต่อมาคือความรู้สึกปีติ ความรู้สึกเป็นสุขอย่างยิ่งถาโถมเข้ามาพร้อมกันนั้น หรือไม่ก็ตามมาติดๆ ด้วยการบรรลุทางปัญญาที่ไม่สามารถอธิบายได้ เหนือสิ่งอื่นใด ผมแทบไม่อยากเชื่อ ผมเห็นว่าจักรวาลไม่ได้ประกอบไปด้วยสสารที่ตายด้าน ตรงข้ามมันกลับเต็มไปด้วยชีวิต ผมเริ่มตระหนักว่าตัวผมเองคือชีวิตอันเป็นอมตะ ผมไม่ได้บอกว่าผมจะมีชีวิตอมตะ แต่ผมเชื่อในความคิดที่ว่าตัวชีวิตนี้เป็นอมตะ ผมเห็นว่าทุกคนเป็นอมตะ และระบบจักรวาลนั้นก็ช่างไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่ทุกสิ่งล้วนเกิดขึ้นเพื่อส่งเสริมกันและกัน และกฎพื้นฐานของโลกนี้หรือโลกอื่นๆ ก็คือสิ่งที่เราเรียกกันว่าความรัก ความปีติสุข ในสรรพสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่มั่นคงและเที่ยงแท้ มันช่างเป็นภาวะตระหนักรู้อันแสนวิเศษอะไรเช่นนั้น เราคงผิดมหันต์ ถ้าคิดไปว่าประสบการณ์ที่เกิดขึ้นนั้น เป็นเพียงภาพหลอนหรือผลจากความผิดปกติทางจิต เพราะแท้จริงแล้ว ประสบการณ์ประเภทนี้ไม่มีอะไรใกล้เคียงกับความทุกข์ทรมานจากภาวะหลอนทางจิตเลยแม้แต่น้อย ฝุ่นละอองและก้อนหินบนท้องถนนนั้นล้ำค่าดั่งทอง รั้วที่กั้นอยู่นั้นเหมือนไกลออกไปสุดขอบโลก ต้นไม้สีเขียวที่ฉันเห็นทีแรกผ่านรั้วที่กั้นอยู่นั้น เป็นพลังขับเคลื่อนที่ทำให้ฉันหลงใหล กลุ่มเด็กผู้หญิงและเด็กผู้ชายที่วิ่งเล่นกันและหกล้มอยู่บนถนนนั้น งามเปรียบดั่งเพชรพลอย ฉันไม่รู้หรอกว่าพวกเขาควรจะเกิดมาหรือจากโลกนี้ไปเมื่อไหร่ แต่ทุกสิ่งที่อยู่ตรงหน้านี้ ประกอบกันขึ้นราวกับมันอยู่ในที่อันควรมาอยู่แสนนาน ความเป็นอมตะที่ปรากฏขึ้นกลางวันแสกๆ วิลเลียมเจมส์นักจิตวิทยาระดับแนวหน้าชาวอเมริกันเน้นย้ำว่า การรับรู้ขณะตื่นเต้นของคนเรานั้น เป็นเพียงการรับรู้พิเศษประเภทหนึ่งเท่านั้น หากเราข้ามผ่านเส้นเขตแดนบางๆที่กั้นขวางไว้ออกไป เราจะพบว่ายังมีรูปแบบการรับรู้อีกหลายประเภทที่ต่างไปอย่างสิ้นเชิง เปรียบได้ว่าการรับรู้ในชีวิตประจำวันของเรา คือเกาะที่ไม่ได้สลักสำคัญ เกาะหนึ่งที่ถูกล้อมไว้ด้วย เกาะหนึ่งที่ถูกล้อมไว้ด้วยมหาสมุทรกว้างใหญ่ไพศาล ที่เต็มไปด้วยความรู้บริสุทธิ์ที่ยังไม่เคยถูกค้นพบ แล้วคลื่นของมหาสมุทรแห่งความรู้นั้น ก็คอยซัดเข้ามากระทบแนวหิน แห่งความรับรู้ปกติของเราระลอกแล้วระลอกเล่า จนในที่สุด ปัญญาอันไพศาลนั้น ก็แทรกเข้ามาท่วมเกาะแห่งความรับรู้ของเราจนมิดด้วยปัญญาที่ไม่เคยมีใครค้นพบมาก่อน จนการรับรู้พื้นฐานชนิดใหม่ ถือกำเนิดขึ้นอย่างแท้จริง และแล้วช่วงเวลาแห่งความปิติสุขก็มากล้นจนจักรวาลหยุดนิ่ง ราวกับว่ามันกำลังตื่นตาไปกับความยิ่งใหญ่ที่ไม่สามารถบรรยายได้ ที่จะเกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวในห้วงจักรวาลอันกว้างใหญ่ไพศาลนี้ มันเต็มไปด้วยความรักสุดประมาณ ความสมบูรณ์แบบ และในช่วงเวลาอันน่ามหัศจรรย์ ซึ่งอาจเรียกได้ว่าเป็นความสุขราวกับขึ้นสวรรค์นี้เอง แสงสว่างก็บังเกิดขึ้น ผมพลันเห็นภาพภายในอะตอมหรือโมเลกุล ซึ่งดูคล้ายกับองค์ประกอบของจักรวาล ผมไม่รู้ว่ามันเป็นสสารหรือจิตวิญญาณ แต่มันกำลังเรียงตัวกันขณะที่จักรวาลเปลี่ยนผ่านและเรียงตัวกันอยู่ ซึ่งช่างน่ายินดีที่เห็นว่าไม่มีการขาดตอนใด ระหว่างการเรียงตัวนั้น ไม่มีข้อเชื่อมใดเหลืออยู่ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในสถานที่และเวลาที่ควรอยู่ โลกมากมาย ระบบต่างๆ หลอมรวมกันเป็นมวลแห่งความสุขอันเชื่อมโยงสอดผสานกัน แง่มุมที่น่าตื่นตาตื่นใจที่สุดในประสบการณ์อันยอดเยี่ยมที่ทำให้เกิดความแจ้งเหล่านี้ ซึ่งคือมุมมองที่เราจะให้ความสนใจเป็นอย่างมากต่อไป คือแง่มุมขณะที่ปัจเจกบุคคลเริ่มรู้สึกโดยไม่ได้สงสัยใดๆ ว่าแท้จริงแล้วพวกเขาเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาล เป็นหนึ่งเดียวกับโลกทั้งหมด ไม่ว่าสูงหรือต่ำ ศักดิ์สิทธิ์หรือต่ำต้อย ความรับรู้อัตลักษณ์หรือตัวตนของเขาได้ขยายออกไปเกินกว่าพื้นที่แคบๆ แค่จิตใจและร่างกาย แล้วโผล่เข้าโอบอุ้มจักรวาลทั้งหมดไว้ในอ้อมกอด ด้วยเหตุนี้เอง R.M. Barker จึงเรียกการรับรู้ประเภทนี้ว่า จิตจักรวาล ชาวมุสลิมเรียกว่า อัตลักษณ์สูงสุด ที่มันถูกเรียกว่าสูงสุด ก็เพราะมันเป็นอัตลักษณ์ที่รวมทุกอย่างเอาไว้นั่นเอง ส่วนในหนังสือเล่มนี้จะเรียกมันว่า จิตสำนึกแห่งความเป็นเอกภาพ ซึ่งคือการโผล่เข้าโอบอุ้มจักรวาลทั้งมวลไว้ด้วยความรัก ถนนทุกสายเป็นของฉัน วิหารเป็นของฉัน ผู้คนเป็นของฉัน ท้องฟ้าเป็นของฉัน ดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ และดวงดาวก็เช่นกัน โลกทุกใบเป็นของฉัน และฉันก็เป็นผู้สังเกตการณ์และผู้สนุกเพลิดเพลินแต่เพียงผู้เดียว ฉันไม่รู้เรื่องความเหมาะสม ไม่เหมาะสม ไม่มีสิ่งกีดขวาง ไม่มีการแบ่งแยก แต่ความถูกต้องและเหมาะสมและความแตกต่างแบ่งแยกทั้งหมดเป็นของฉัน สมบัติทั้งหมดและผู้ครองสมบัติเหล่านั้นทั้งหมดก็เช่นกัน ฉันเคยถูกทำให้ด่างพร้อย และเคยได้เรียนรู้สิ่งสกปรกโสมมทั้งหลายบนโลกนี้ แต่ตอนนี้ฉันขอถอดถอนสิ่งเหล่านั้นออก แล้วกลับไปเป็นเด็กตัวน้อยๆ เหมือนที่ฉันเป็นมาตลอดกาลอีกครั้ง และฉันจะได้ก้าวเข้าสู่อาณาจักรแห่งพระเจ้า ประสบการณ์เกี่ยวกับตัวตนสูงสุดที่ถูกเผยแพร่เป็นวงกว้างไปพร้อมกับหลักปรัชญาหลากหลาย ที่จะมุ่งอธิบายเกี่ยวกับสิ่งที่ถูกเหล่านี้ ซึ่งเรียกว่าปรัชญาโบราณ มีหลักฐานมากมายบ่งชี้ว่า ประสบการณ์หรือความรู้ประเภทนี้ เป็นหัวใจของศาสนา ของทุกศาสนา ฮินดู พุทธ เต๋า คริสต์ อิสลาม และยิว เราจึงสามารถพูดได้ว่าทุกศาสนามีความเป็นหนึ่งเดียวที่ก้าวข้ามศาสนา และความเห็นพ้องกันในความจริงขั้นพื้นฐานบางอย่าง แก่นของหนังสือเล่มนี้ก็ถือเป็นความตระหนักรู้ประเภทนี้ จิตสำนึกแห่งความสุขเป็นเอกภาพหรืออัตลักษณ์สูงสุดนี้ คือธรรมชาติและพื้นฐานของสิ่งมีชีวิต ที่มีความรู้สึกทุกชนิด แต่มนุษย์เรากลับค่อยๆกำจัดโลกของเราลง เราหันหลังจากธรรมชาติที่แท้จริงนี้ไปหาอย่างอื่น เราโอบอุ้มรับเอาสิ่งที่เรียกว่าเขตแดนเข้ามา การรับรู้ที่ครั้งหนึ่งเคยบริสุทธิ์ และเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาล จึงเริ่มแยกเป็นหลายระดับ โดยมีอัตลักษณ์และเขตแดนหลากหลายแบบ และระดับที่แตกต่างเหล่านั้น ก็ถูกใช้เป็นคำตอบที่หลากหลายต่อมา ที่ถามว่า ฉันคือใคร ฉันคือใครเป็นคำถามที่เรียกได้ว่าทรมานมนุษยชาติมาตั้งแต่ยุครุ่งอรุณแห่งความเจริญแล้ว และมันก็ยังคงเป็นคำถามที่กวนใจมนุษย์มากที่สุดมาจนถึงปัจจุบัน คำตอบที่ถูกนำเสนอมีตั้งแต่คำตอบที่แสนศักดิ์สิทธิ์ไปจนถึงต่ำต้อย ซับซ้อนไปจนถึงเรียบง่าย อ้างอิงวิทยาศาสตร์ไปจนถึงใช้อารมณ์ และตั้งแต่อิงการเมืองไปจนถึงอิงปัจเจก แต่แทนที่เราจะมาสำรวจหาคำตอบสำหรับคำถามนี้โดยตรง ผมขอให้เราลองย้อนกลับไปดูกระบวนการพื้นฐานที่เกิดขึ้นทุกครั้ง เมื่อมีคนถามและตอบว่า ฉันคือใคร ตัวตนที่แท้จริงของฉันคือใคร คืออะไร และอัตลักษณ์พื้นฐานของฉันคืออะไรกันก่อน เมื่อมีคนถามว่าคุณคือใคร คุณก็จะเริ่มให้คำตอบที่เป็นเหตุผล สัตย์ซื่อ และลงรายละเอียด มากบ้าง น้อยบ้าง แต่จริงๆแล้วคุณกำลังทำอะไรอยู่กันแน่ ในหัวของคุณประมวลอะไรขณะที่คุณกำลังตอบคำถามนี้ ในแง่หนึ่งคุณอาจกำลังอธิบายตัวตนของคุณ เท่าที่คุณจะรู้จัก รวมทั้งอธิบายข้อเท็จจริงต่างๆ ทั้งเรื่องที่ดีและแย่ มีประโยชน์และไม่มีประโยชน์ เรื่องที่เป็นเหตุผลและความรู้สึก อ้างอิงปรัชญาและศาสนา ตามที่คุณเข้าใจ ว่านี่แหละเป็นแก่นอัตลักษณ์ของคุณ ตัวอย่างเช่นคุณอาจจะคิดว่า ฉันเป็นคนที่ไม่เหมือนใคร ฉันเป็นคนที่มากความสามารถ เป็นคนใจดี แต่บางทีก็ใจร้าย เป็นคนน่ารัก แต่ก็โหดได้ เป็นทั้งพ่อและทนาย ชอบตกปลาและเล่นบาสเกตบอล และคุณก็อธิบายไปตามแต่ความรู้สึกและความคิดจะประมวลไป แต่มันยังมีอีกกระบวนการหนึ่งที่ง่ายกว่านั้นเกิดขึ้นภายใต้กระบวนการอธิบายตัวตนข้างต้นเหล่านั้น มีกระบวนการที่แสนง่ายเกิดขึ้นขณะที่คุณตอบคำถามว่าคุณคือใคร ไม่ว่าจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตาม แต่ขณะที่คุณกำลังบรรยายหรืออธิบาย หรือเพียงแค่คิดถึงตัวตนของคุณนั้น สิ่งที่คุณกำลังทำอยู่จริงๆ ก็คือคุณกำลังขีดเส้นแบ่งเขตแดนล้อมรอบลงบนประสบการณ์ของคุณ อะไรก็ตามที่อยู่ข้างในเขตแดนที่คุณขีดขึ้น คุณจะรู้สึกและเรียกมันว่าตัวฉัน และทุกสิ่งที่อยู่ข้างนอกเขตแดนนั้น คุณจะรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ตัวฉัน เพราะฉะนั้นตัวตนของคุณคืออะไรก็ได้ ขึ้นอยู่กับว่าคุณขีดเส้นแบ่งเขตแดนไว้ตรงไหนเท่านั้นเอง คุณเป็นมนุษย์ไม่ใช่เก้าอี้ ที่คุณรู้ว่ามันไม่ใช่เช่นนั้น ก็เพราะคุณขีดเส้นแบ่งระหว่างความเป็นมนุษย์กับความเป็นเก้าอี้เอาไว้ และคุณก็เทียบตัวเอง เอากับอย่างแรก คุณรู้สึกว่าตัวคุณน่าจะเป็นมนุษย์ตัวสูง แทนที่จะเป็นคนตัวเตี้ย แล้วคุณก็ขีดเส้นแบ่งเขตแดนระหว่างความสูงกับความเตี้ย จากนั้นก็เรียกว่าตัวเองเป็นคนสูง คุณจะเริ่มรู้สึกว่า ฉันเป็นอย่างนี้ ไม่ใช่อย่างนั้น ก็โดยการขีดเส้นแบ่งระหว่างอย่างนี้กับอย่างนั้น จากนั้นระบุตัวเองว่าเป็นอย่างนี้ไม่ใช่อย่างนั้น ดังนั้นเมื่อคุณพูดว่าตัวฉัน คุณก็ขีดเส้นแบ่งเขตแดนระหว่างสิ่งที่คุณเป็นกับสิ่งที่คุณไม่ได้เป็น เมื่อคุณตอบคำถาม คุณคือใคร คุณก็แค่เพียงพูดถึงสิ่งต่างๆที่อยู่ในเส้นเขตแดนนั้นๆ สิ่งที่เรียกว่าวิกฤตอัตลักษณ์จะเกิดขึ้น ก็ต่อเมื่อคุณเริ่มไม่แน่ใจว่าจะขีดเส้นแบ่งเขตแดนอย่างไรและตรงไหน สรุปก็คือ คุณคือใคร แปลได้อีกอย่างว่า คุณขีดเส้นแบ่งเขตแดนไว้ตรงไหนนั่นเอง ทุกคำตอบต่อคำถาม ฉันคือใคร มันเกิดจากกระบวนการพื้นฐานของการขีดเส้นแบ่งเขตแดนระหว่างความเป็นตัวเองกับสิ่งที่ไม่ใช่ เมื่อเส้นแดนถูกขีดขึ้น คำตอบที่ได้อาจจะเป็นเรื่องยุ่งยากซับซ้อน อิงวิทยาศาสตร์ ศาสนา เศรษฐศาสตร์ หรือมันอาจจะเป็นคำตอบพื้นๆก็ได้ แต่ทุกคำตอบที่ได้ล้วนขึ้นอยู่กับการขีดเส้นแบ่งเขตแดนในครั้งแรกทั้งสิ้น สิ่งที่น่าสนใจที่สุดเกี่ยวกับเส้นเขตแดนนี้ ก็คือมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ มันสามารถถูกขีดขึ้นใหม่ได้ ทุกคนสามารถวาดแผนที่เขตแดนทางจิตวิญญาณของตัวเองขึ้นใหม่ และพบกับพื้นที่ใหม่ๆ ที่ไม่เคยหวังว่าจะได้พบ ครอบครอง หรือแม้แต่คาดถึง และอย่างที่เราได้เห็น การวาดแผนที่หรือเปลี่ยนเส้นเขตแดนใหม่ ครั้งใหญ่ที่สุด จะเกิดขึ้นเมื่อเราได้พบกับประสบการณ์อัตลักษณ์สูงสุด ซึ่งในจุดนั้น เราจะขยายพื้นที่อัตลักษณ์ของตัวเอง ออกจากครอบคลุมไปทั้งจักรวาล หรืออาจเรียกได้ว่า เส้นแบ่งเขตแดนของตนได้หายไปจากตัวเองทั้งหมด เพราะเมื่อเราขยายตัวตน สู่ความเชื่อมโยงอันเป็นหนึ่งเดียว เราก็ไม่มีสิ่งที่อยู่ข้างนอกหรือสิ่งที่อยู่ข้างในอีกต่อไป เพราะไม่มีจุดไหนให้ขีดเส้นกั้นได้อีกนั่นเอง และนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งสำหรับเนื้อหาในเนื้อหาบทแรก บทที่ 1 ฉันคือใครนะครับ ยังมีเนื้อหาที่น่าสนใจ อีกมากมายในบทนี้นะครับ เดี๋ยวกลับมาติดตามกันใน EP หน้าครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ